เห็นเราเข้าไปแน่
ครับผมครับ
พูดผมตรวจ มันซ้ำมันเนาะค่ะ ซ้ำค่ะ
ยังยิ้มได้เฉยเลย
หายแล้วก็บ้าน
หายแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านได้
อีกเจ็ดวัน
ให้ยาฆ่าเชื้อสิบสิบสี่มื้อครับ
สี่วัน
ได้ลงไป
วันนี้เราได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวดีขึ้นปะ
ดีขึ้นเมื่อนี้ดีขึ้นหลายครับได้โต ดีขึ้นหลายบ่
เราสิอยู่เฝ้า
อาการดีกว่าเมื่อ
เราสิอยู่กับเจ้า นอนจะคืน
ขนาดตอนนี้ก็ได้ให้น้ำเกลือก็ได้ให้ยาฆ่าเชื้อ
ตอนนี้อ่า เราจะมาให้น้ำเกลือเป็นระยะครับคือคือจะนับนับเริ่มนับปุ๊บคือว่าเรา จะอยู่ให้ ยาให้มันครบครบมือคือ
อยู่แบบนี้แหละอยู่ไปเรื่อยๆขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ โต เป็นอย่างดอกที่มาถึงโลก
ขอบคุณเด้อครับที่เป็นห่วง อาการป่วยของยายโตคนอุดรนะครับ สู้ๆครับ